BYD DENZA มาขายจริงในบ้านเราแล้วก็เป็นรถตู้ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ BYD DENZA 9 หรูหราคันใหญ่ของ BYD นะครับเดี๋ยวพาไปดูรอบคัน คันใหญ่เทียบเท่าเอาพาดเลยข้างหน้าโลโก้สวยงามบึกบึนดีแล้วก็สองข้างซ้ายขวาก็มีซี่ออกไปด้านข้างตัวนี้เป็นสีบรอนซ์ตัวนี้เป็น high gloss นะครับเป็นตัวซี่นี่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับไฟเลี้ยวด้านนี้นะครับไฟหน้า LED ขนาดใหญ่คันจริงสวยมากนะครับแล้วก็คันใหญ่พอๆกับเอาผาดนะครับ ยาง235 60 R18 นะครับจับสองข้างซ้ายขวาด้านหลังเป็นประตูสไลด์นะครับ ด้านล่างเป็น trim อลูมิเนียมอย่างนี้เลยนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินท้ายลาดยาวมาเลยนะครับนี่ไฟเบรกสวยงามเลยกล้องหลังมี เปิดฝาท้ายขึ้นมาโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ เก็บของได้นิดหน่อยนะครับ เปิดได้ไหมเปิดได้อีกก็นิดเดียวนะครับไม่เยอะ เก็บเครื่องมือได้นิดหน่อยนะครับ นี่เบาะด้านในเป็นแบบนี้เลยนะครับ เปิดมาเป็นอย่างนี้เลยเบาะหนังสวยงาม เบาะหนังเป็นกัปตันซีทโอ้โหนั่งสบายมาก เดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งดูนั่งสบายมากเลยนะครับ สำหรับผู้บริหารเลยแล้วก็ที่วางเท้าโอ้โห ที่วางเท้าก็ใช้ได้นะครับรูปมีมาให้นะครับไฟมีมาให้นะครับนี่ไฟก็ระบบสัมผัสอย่างนี้เลยง่ายๆนะครับมีช่องแอร์มาให้อันนี้เลื่อนมาได้นะครับเปิดปิดไฟฟ้า นี่ปิดง่ายๆไฟฟ้าด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาแต่นั่งสบายองศาเบาะนั่งสบายนะครับ นี่มุมมองด้านหน้า เบาะมีรองหัวแม็กกี้เมาส์ โอเคโอ้โหนอนหลับนี่สบายมากสำหรับรถตู้คันนี้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ นี่ช่องเก็บของด้านข้าง เก็บแก้วได้2อันพับได้นะครับสำหรับคนที่จะผู้โดยสารที่เดินไปตอนหลังก็พับอันนี้แล้วก็เดินขึ้นไปง่ายๆนะครับ สบายอ่ะสบายอ่ะ หรูหราดีนะครับ Denza D9 นี่ครับรถตู้ของ BYD ก็ประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ดูได้แค่นี้เพราะว่างานก็จะปิดโอเควันนี้ก็ลากันไปด้วยภาพของ Denza นี่เลยนะครับ ก็ BYD ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่เข้ามาทำตลาดบ้านเราแล้วก็เอาจริงเอาจังมีรถไฟฟ้าหลายรุ่นหลายตัวเลือกให้เราได้เป็นทางเลือกของเราด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คงเป็นเพราะฉันต้องการแค่เธอเท่านั้นมีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันคงมีเธอไว้ข้างกายไม่มีทางไปมือเพราะฉันรักเธอคนเดียวเท่านั้นมีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉัน